สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 11 เนาะ มื้อนี้เฮาก็มาปิ้งปลาพี่น้อง นี่ ปิ้งปลานิลพี่น้องนี่ แซ่บๆเลย ปิ้งปลานิลกินกับแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้นี่อาหารยอดฮิตพี่น้อง อาหารยอดฮิตของคนลาวเนาะ คนลาวนี่กินถูก กินคู่คนพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้เนาะ แล้วก็กินดุพร้อม บ่ฮู้ว่าย้อนหยัง ย้อนบ่มีกินบ่ หรือว่าย้อนมันหากินง่ายบ่ แกงหน่อไม้นี่สิเป็น โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อันดับ 1 เลยซ้ำว่า อาหารอันดับ 1 ของคนลาวเฮาเลย แกงหน่อไม้เนาะ แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง แต่ว่าสิบ่สู้แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้นี่ดุขนาด นี่ครับ เฮาก็ปิ้งปลานิลกินกับแกงหน่อไม้พี่น้อง หอมๆ เบิ่ง สุกแล้วบ่ตัวนี้ ยัง จักหน่อย แกงหน่อไม้ก็แล้วแล้วพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะ ให้เบิ่งแกงหน่อไม้ก่อน นี่พี่น้อง แกงหน่อไม้ นี่ นี่ ใส่เห็ดปวกแล้วก็ใส่ปลาแน่ มีปลา มีเห็ดปวกเนาะ แซ่บๆพี่น้อง อาหารยอดฮิตของบ้านเฮา ทุบเอา แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดปวก ใส่ปลา บาดนี้จะมากินกับปิ้งปลาอีก โอ้ คักๆแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มากินนำกันเนาะ อาหารยอดฮิตหรือว่าอาหารอันดับ 1 เลยก็ว่าได้ของคนลาวเฮาคือแกงหน่อไม้เนาะ เข้ากันขนาดนี้ด้วยกัน แกงหน่อไม้กับปิ้งปลานี่ โอ้ย จะแม่นว่าสุดยอดความแซ่บเลย ยัง ดัดอยู่ไสบ่เห็น มาลูกมา ໂດຍ. ຫຍັງ? ດຽວ ແປັບໜຶ່ງ ພໍ່ຊິເອົາຢູ່. ຢ່າເພິ່ງ ຢ່າເພິ່ງ ຈັກໜ່ອຍ ຈັກໜ່ອຍເຈັບ ຈັກໜ່ອຍເຈັບ.
ກິນດູ โอ้ย สุกแล้วนะ
ສຸກແລ້ວລູກ ສຸກແລ້ວ ທຸກ່ອນ. ສະບາຍดีป้าลุงก่อน คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก่อน ສະບາຍดีครับผม พ้อกับน้องกรคือเก่า มื้อนี้น้องกรสิมาปิ้งปลานิลกินกับแกงหน่อไม้ แม่นบ่ลูก แม่นบ่ หำสิกินอยู่ปิ้งปลานี่
บ่ กิน
กินบ่ โดย เอิ้นป้าลุง เอิ้นป้าลุง เอิ้นคุณตาคุณยายมากินนำเด้อ
บ่ บ่เอาปลา
ເອົາຫຍັງຊະ?
ບໍ່ເອົາປາໃຫຍ່.
ບໍ່ເອົາປາໃຫຍ່ ຫຳຊິກິນປາໂຕນ້ອຍບໍ່?
ກິນປາໃຫຍ່
เปียกหน่อย
ກິນປາໃຫຍ່. ເບິ່ງ ໄປເປີດປະຕູໃຫ້ແມ່.
ຍັງທັນສຸກບໍ່? ໄປກິນປະ. ຍັງບໍ່ສຸກ.
ສຸກເດ້ໂຕໜຶ່ງນະ.
ກິນ
ກິນບໍ່?
ກິນນີ້ ນີ້.
ໂດຍ ເບິ່ງ ພໍ່ຊິເຮັດ.
ໂດນ ໂດນນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ອັນນີ້ກິນນ້ຳໄດ້.
ໂດຍ.
ໃຫ້ໃຜກິນນຳ? ໃຫ້ລຸງຮີບກິນນຳໄດ໋.
ໂອ້ ເກັ່ງ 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 ຄືຍ່າອີກ ເກັ່ງແທ້.
ໃຫ້ລຸງຮີບກິນນຳໄດ໋. ປະເທດເດ້ ລຸງເທນເດ້
ກິນນຳ.
ແມ່ຫຼ້າເດ້
ກິນນຳ.
ໃຜແດ່ ນັບເບິ່ງດູ ຢາກໃຜແດ່ກິນນຳ. ໜຶ່ງ ໜຶ່ງແມ່ຫຼ້າ. ໂຕໃຫຍ່ບໍ່ທັນສຸກບໍ່? ໂດຍ ເອົາ ເກັ່ງໆ ຕະບຸງໃຫ້ພໍ່
ເກັ່ງໆໆໆ
ສອງເທື່ອຖູຊ້າຍເລີຍ.
ເກັ່ງໆໆໆ ຫຍັງ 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 ຢ່າເຮັດ ຢ່າເຮັດ.
ລອຍ ຄັນບອກກໍບໍ່ຢາກເຮັດ ລອຍເຮັດ.
ມາ ມາ
ມັນຍັງບໍ່ສຸກລູກ.
ເອົາມາ.
ມັນຮ້ອນໄດ໋ ໂຕຈະໄປບາຍທາງນັ້ນມັນໄດ໋.
ຮ້ອນເດ້ລູກ.
ໄປກິນເອົາແລ້ວກໍແມ່.
ປ້ານັ່ງກິນຢູ່ຕູ້ປະ.
ເອົາມາໃຫ້ພໍ່ນີ້.
ໄປລູກປະ ໄປ ຫາມາກິນ.
ບໍ່ກິນຕູ້.
ເອີ ນີ້ໄປກິນຢູ່ຕຽງ.
ພຸ້ນ ໄປກິນກັບແມ່ເລັວໆ ເລັວໆ ເລັວໆ.
ກິນນະ.
ໂອ້ຍ ເອົາມາ ເອົາມາ ຈານນະ ມັນບໍ່ໄປນີ້ ຢ່າເອົາຫຼາຍອັນຫຼາຍ. ເອົາມາໃສ່ ເອົາມາໃສ່.
กำลังสิสุก กำลังสิสุก โอ้ย อย่าเฮ็ด อย่าคีบนำกระตามนะ มันสิมุ่น โดย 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 มันยังบ่สุกลูก ปิ้งนำหลังสุกก่อน
เอา ไปกินอยู่นอกบ่ลูกปะ
ปิ้งก่อนสุกนำหลัง สุกแล้ว
สุกแล้ว
โดย ป้า
มันจะสองจานคือเก่านะ เฮาทำสิกิน
ป้า
ตัวใหญ่นะ พริกตัวใหญ่ เอาไปกินไหมลูกปะ
เอากิน เอาโดด
เอาตัวไหนดี
เอาตัวนี้โดด
มันยังบ่สุก
เอาโดด
ไปไป มันอันน้ำมันมันสิพ่งใส่นะลูก มันฮ้อนได้ปะ
เอานี่ เอาตัวนี้โดด กินตัวนี้โดด
เออ สิกินตัวใหญ่บ่ มาเบิ่ง พ่อสิเปลี่ยนไฟ อ้าว มัน
เอา
แซ่บบ่ มาพี่น้อง
ดูนี่ นี่
นี่ให้แม่เมียนี่
แกงหน่อไม้ อาหารยอดฮิตของคนลาวเฮา แล้วก็ปิ้งปลาเข้ากันอำลำ มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวแต่หัวเว็นเลย
เป่าหน่อยเด้อลูก
โอ้ เก่ง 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 เก่ง
เก่ง รางวัล โอ้โห นี่หำหำ ดู เบิ่ง คอยบี้ฮะ เป่าแน่มันฮ้อนลูก
พอแล้ว
ดู น้ำเป่าแล้วบ่
เป่าน้ำเป่า
โอ้ย ว้า <laughs> โอ้ย เห็ดตลอดแท้
เก่งแท้
อ่ะ ระวังกะนะเด้อลูก หยำกันเด้อ ถึงมีกะ
เดี๋ยวมันมีก้าง ระวังเด้อ ระวังเด้อ
ตัวใดแม่นให้ลุงหิบ ตัวใด
ตัวนี้
ตัวนี้ ใส่ของโปรตีน ใส่ของเมล่า ตัวนี้ของเมล่า ตัวนี้ของมะขาม
กูดันนี่ นี่ นี่
ตัวใดของมะขาม
นี่ นี่ นี่
กินข้าวนำแม่ติ
โอ้ยเนาะ แม่มน โอ้ย จาน
หยัง
เอามีจานดิ
บ่มีลูก บ่มี
เอาข้าวให้เนี่ย
ของลุงนะไหมลูก
เอาลุงมากินข้าวไหม
ของลุงกินไหม
จาน
มักอิหยังเฮ็ดกินเอาเด้อลุง หมักทอดหมักผัดหมักแกงหมักลาบจัดไปเลย
อะไร
น้ำตกก็จัดไปเลย นะดู
เอาใช้น้ำ
อันนี้กินแกงหน่อไม้
เห็นไป
ไม่ละ
เห็นไป
บ่กิน
ไป
ไอ้หนามเนาะ
มามามา เก่ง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 
อ๋อกินหม่ำน้ำลูก
ว่า
หมกเด้งกับหมกกินหม่ำ
เอ็มละ
ผมหมดนะ
<laughs> ส่วนมันจิมันใส่
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ไอ้ลูก อย่าเฮ็ดลูก
มา มันบ่เก่งดอกขนาดนี้
คือว่าใส่เกลือปักหลายๆหนึ่งปิ้งปลา
ที่แม่อิ่ม
อิ่มแล้ว
อิ่มเลย
อิ่มแล้วไปเบิ่งกล้องให้พ่อ
บ่ เอาไม่ก็นะ
จะเอาออกบ่เนี่ยนะเอาออกไว้แล้ว ฉันกินข้าวเฮงเก่งได้ก่อน คันบ่กินข้าวบ่เก่ง
มาแพงกัน แพงกันก็เอาข้าวใส่น้ำนี
อืม่
แกงเก่าหน่อยน้อยหนึงก็แม่น ยอมเลย
และ
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด เอาบ่งมายังพอ
ให้ว่าหลายคนสิกินนำ บ่มีไผกินมันยังเว้น ไอ้น้องไอ้ทิวก็
อ่ะ
ยังบ่กิน
จะหมูแล้ว
เจ้าเอ้ยก็บ่กินลุงเท่นก็ยังบ่กิน
นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ มามา
ป้าลุงก็ไปงาน
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดลูกก้างมัน
ยิ้ม
เอื้อยช่องเอื้อยกับมื้อนอนบันปัง
ได้ โอ้ยกดกำน้ำเดี๋ยว กินดอดนี่
มันลอกกินลอก
โอเค
แซ่บบ่
อร่อย
อร่อยบ่ลูก อร่อยอร่อย
มาแม่มา เอ้ยแม่
แม่เอ้ยบ่
แม่แม่
เอาหัวโดนค่อยนี่ลูกอย่ากระบุกกระบับนะ คนรอ
จะอีหยังเนาะ บุบับบุบับ เจ้าของแล้วสิเจ็บ บ่มีไผดอก
เอาไหม
โดย ได้ไหม อาหารลูก เอาบ่วงมาให้แม่
โตน้อยนี่มันยังซี้นฝอย มันซี้นฝอยกว่าโตใหญ่อีก โตใหญ่นะมันหยาบ
วันนั้นตัวไหนนะ
เอาน้อยๆ เอาน้อยๆ จักหน่อยบ่กินฮะ
ฮะ
เอาน้อย
เอาน้อย
ๆ น้อย
โอ้ย
เฮ็ดแนวผู้ใดมักกับผู้นั้นเฮ็ดแนวนั้นนะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
เอาจอกมากินน้ำแน่ เอาจอกอยู่ โอ้ย เก่ง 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 เก่ง
เก่ง
เฮ็ดลูก
อย่าเฮ็ดคนเก่ง
เฮ็ดขึ้นมา ก็จอกมาให้แม่กินน้ำหน่อย เผ็ดแฮง
ไป ไป
ไป เผ็ดแฮงเลยนี่
นี่ดูนี่
จอก จอก
จอกด้วย
ลาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
มาลูก
พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า น้องสลา และก็น้องกร สบายดี
มาแม่เอาให้กิน
ว้า
ขอบใจเนอะ